咚咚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 咚。
บอลนายเคยคิดไหม อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า เราจะใช้ชีวิตกันยังไง
เคยดิ แล้วก็เครียดทุกครั้งที่คิด เพราะจินตนาการว่า ตื่นเช้ามา บ้านลอยอยู่กลางทะเล แล้วต้องพายเรือไปทำงาน
โอ้ยนายก็เวอร์ บ้านลอยน้ำมันก็ดีนะ ได้วิวทะเลฟรีตลอดปี
ฟรีก็จริง แต่ตอนพายุเข้านี่สิ บ้านหมุนติ้วเหมือนเครื่องเล่นสวนสนุก แต่ไม่มีใครกดปุ่มหยุดให้
ลองคิดภาพสิ ตื่นเช้ามาไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องติดไฟแดง เพราะเรามีโดรนแท็กซี่มารับถึงหน้าบ้าน บินไปทำงานแบบไม่ติดอะไรเลย
ฮะ ไม่ติดอะไร รู้จักคนไทยยังไงล่ะ ต่อให้บินได้ก็หาวิธีติดฟ้าได้อยู่ดี น่าจะมีไฟแดงลอยฟ้ารอคิวอยู่ แล้วคนขายลูกชิ้นขึ้นบอลลูนมาขายกลางสี่แยก
อันนั้นอาจจริง และคงได้ยินเสียง ป้าครับ จอดตรงนี้ กลางอากาศ เมืองอนาคตจะเขียวขึ้น ตึกจะปกคลุมด้วยต้นไม้ ลมเย็นตลอดปี เดินที่ไหนก็มีร่มเงา
แล้วสุดท้ายก็จะมีคนบ่นต้นไม้บังวิวคอนโดผม แล้วตัดหมด กลับมาร้อนเหมือนเดิม
เฮ้ยนายมองโลกแง่ร้ายเกินไปแล้ว
ไม่ใช่แง่ร้าย แค่เคยเห็นความจริงในไทยมาหลายรอบแล้ว
พูดถึงงานสิ อีก สามสิบ ปี เอ ไอ ทำแทนเราเกือบหมด แต่ก็จะมีงานใหม่ๆ อย่างนักแต่งหน้าอวตารหรือครูสอนเลี้ยงหมาในโลกเสมือน
หมายุคอนาคตนี่อาจเดินใน วี อาร์ ใส่เสื้อกุชชี่ แล้วโพสต์ลงโซเชียลได้ด้วย
หรืออาชีพไกด์ท่องเที่ยวอวกาศ พาเที่ยวดวงจันทร์ ขายของฝากพระจันทร์อบแห้งให้คนบนโลก
เราต้องมีคนเอามาทำของดอง พระจันทร์ดองเกลือแน่นอน
บ้านอนาคตก็โคตรไฮเทค แค่พูดว่าอยากกินข้าวผัด แขนกลก็ทำให้เลย
แล้วถ้าพูดว่าอยากกินข้าวมันไก่ มันอาจสั่งแกร็บแทนก็ได้ เพราะระบบบอกทำไม่เป็น
ตู้เย็นก็ฉลาด เตือนว่าอย่ากินไอติมเพิ่มเดี๋ยวเบาหวาน
ถ้าตู้เย็นพูดมากเกินไป ฉันจะติดเทปกาวปิดใหม่มันเลย
เรื่องเงินก็เปลี่ยน อาจไม่มีเงินสดแล้ว ใช้สแกนตาหรือรหัสสมองแทน
ถ้าสมองเบลอเพราะเมื่อคืนดูซีรีส์ยันตีสามจ่ายไม่ผ่านแน่นอน
เศรษฐกิจอนาคต คนที่ปรับตัวไวจะรวยขึ้น คนที่ช้าก็ต้องไปเรียนอาชีพใหม่ตอนแก่
ตอนแก่ฉันคงไปเรียนเป็นบาริสต้าเสิร์ฟกาแฟให้หุ่นยนต์ แล้วมันคงติว่าฟองนมไม่เนียน
แล้วความรักล่ะ อาจมีคู่รักที่คบกันในโลก วี อาร์ ไม่เคยเจอตัวจริงเลย
แล้วมาเจอกันครั้งแรกตอนแต่งงานจริง ลุ้นกว่าหวยออก
บางคนอาจคบกับ เอ ไอ เพราะมันเข้าใจเรามากกว่ามนุษย์
แล้วเวลาทะเลาะไม่มีวันชนะ เพราะมันจะเปิดประวัติแชทเมื่อ สิบห้า ปีก่อนมาทิมเรา
การศึกษาในอนาคตก็น่าสนใจนะ เรียนผ่านแว่น วี อาร์ ไม่ต้องนั่งห้องเรียนแบบเดิม
ถ้าเรียนประวัติศาสตร์ ก็ยืนอยู่ในยุคอยุธยาจริง เห็นสมเด็จพระนเรศวรตัวเป็นๆ
แต่ก็ต้องมีเด็กที่หลับใน วี อาร์ เหมือนเดิม
แล้วครูต้องกดปุ่มปลุก ส่งเสียงฟ้าผ่าในหูนักเรียน
การกีฬาอนาคตก็ล้ำ อาจมีแข่งวิ่งบนดวงจันทร์ หรือฟุตบอลในสภาพไร้น้ำหนัก
ดูแล้วคงตลก เพราะทุกคนลอยไปลอยมา ยิงประตูที ลูกบอลลอยครึ่งชั่วโมงกว่าจะตก
หรือกีฬาใหม่ เช่น แข่งเขียนโค้ดด้วยพลังจิต
ถ้าฉันลงแข่งคงพิมพ์แต่คำว่าขอความช่วยเหลือ
อาหารอนาคตก็โคตรแปลก อาจมีโปรตีนจากแมลง หรือเนื้อที่ปลูกในแลบ
แมลงทอดนี่กินได้อยู่ แต่เนื้อปลูกในแลบฉันกลัวจะมีรหัส Wi-Fi ฝังมาด้วย
หรือเครื่องพิมพ์ สาม ดี ทำอาหารได้ทุกอย่าง กดปุ่มแล้วได้พิซซ่าเลย
แล้วแม่บ้านอนาคตคงพูดว่าไม่ต้องออกตลาดแล้ว แค่เสียบปลั๊กเครื่องพิมพ์
อนาคตยังมีข้อดีนะ เทคโนโลยีช่วยให้เรามีสุขภาพดี อายุเกินร้อยปีได้
แต่ข้อเสียคือช่องว่างคนรวยคนจนกว้างขึ้น คนรวยอยู่เมืองอัจฉริยะ คนจนอยู่เมืองไฟดับบ่อย
ก็เลยต้องเตรียมทั้งร่างกาย จิตใจ และทักษะ
และเตรียมมุกตลกไว้ด้วย เวลาอนาคตมันโหด เราจะได้หัวเราะใส่มัน
แล้วนายล่ะ อยากใช้ชีวิตแบบไหนในอีก สามสิบ ปี
ง่ายๆ บ้านไม่ลอยน้ำ ตู้เย็นไม่ด่า และแฟนไม่ใช่หุ่นยนต์
ฝันเล็กๆ แต่โคตรอบอุ่นนะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไง พิมพ์ไว้ เดี๋ยวอีก สามสิบ ปีเรามาอ่านกัน